สวัสดีครับผมผมเป็น ตัวแทนกลุ่มเกษตรกรอำเภอเวียงสา สิริชื่อสิริเชษฐ์นามสกุลเดียมพาพิสิทธิ์นะครับอันนี้น้องยุ้ยนะครับเป็นทีมงานด้วยกันนะครับก็ในส่วนของเราเนี้ยเราก็จะเน้นผลิตภัณฑ์ที่เหลือใช้จากการเกษตรนะครับหลักๆก็จะมี สังข้าวโพดเปลือกข้าวโพดนะครับหลักๆที่ทุกวันนี้ ทางเกษตรกรได้ปลูกข้าวโพดเยอะ แต่ก่อนนี้จะทำการเผานะครับเผาแล้วเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ปีนี้เราได้รับคำแนะนำนะครับได้รับคำแนะนำจากมหาวิทยาลัย ล้านนานะครับจังหวัดน่านนะครับโดยอาจารย์ดรดรเอท่านเอกชัยนะครับ ก็เรา รวมกลุ่มกันนะครับในละแวกอำเภอประมาณ สี่ห้า ตำบลนะครับเราก็มา บริหารจัดการในเรื่องของซังข้าวโพดเปลือกข้าวโพดนะครับ เราจะทำเป็นแบ่งเป็นสอง สองประเด็นนะครับประเด็นที่ประเด็นแรกเราจะเอามาทำคุณภาพนะครับมาทำคุณภาพแล้วเรามาลงหัวเชื้อนะครับ มาอบมาหมักแล้วก็มาทำเป็นเห็ดนะครับเป็นเห็ดก้อนนะครับ เราก็ สามารถเอาไปใช้บริโภคในครัวเรือนอันดับแรกแล้วเหลือก็สามารถแบ่งจำหน่ายได้นะครับอันนี้เราจำหน่ายก้อนละสิบบาทนะครับปกติท้องตลาดก็จะ สิบห้าถึงยี่สิบบาทแต่ว่าเป็นกลุ่มของเรานี่ก็จะแบ่งอยู่ที่สิบบาทอ่านะครับ เราไปให้ชาวบ้านได้ชิมได้ใช้กันนะครับเราก็เริ่มทำกันมีมีหลายสูตรนะครับตรงนี้นะครับ นะครับเราเรามาทำจาก อ่าซังข้าวโพดเปลือกข้าวโพดโดยตรงเลยนะครับวัสดุเราเสร็จแล้วอีก อ่าประเด็นหนึ่งนะครับเราก็เอามา ทำเป็นปุ๋ยนะครับ ทำเป็นปุ๋ยนี่นะครับ อันนี้คือ <coughs> เราจะเอามา หมักกอง เราก็ได้รับคำแนะนำจากหน่วยงานราชการคือเกษตรอำเภอแล้วก็ คอดอเนาะนะครับสถานพัฒนาที่ดิน โดยการ <coughs> แนะนำนะครับแนะนำในการปรุงนะครับในการหมักนะครับลงพอดออะไรอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วเมื่อได้ผลิตภัณฑ์ปุ๊บเราก็ รวมกันทำรวมกันใช้เอาไปให้ทางกลุ่มเราเนี่ยนะครับเอาไปใส่ยางพาราข้าวนาข้าวโพดนะครับ แล้วเมื่อผลิตภัณฑ์มันเยอะเหลือเราก็เอามาให้ผู้ประกอบการในท้องถิ่นเพื่อเป็นบรรจุ รูปรูปแบบนะครับเป็นบรรจุอย่างนี้นะครับ เพื่อจำหน่ายให้เกษตรกรทั่วไปหรือผู้ที่สนใจนะครับในราคา ถุงละยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาท นะครับแต่ถ้าเอาเยอะถ้าเขาไปขายเราก็มีราคาส่งให้นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วในช่องทางการตลาดของเรานะครับทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้สามารถติดต่อได้ที่กลุ่ม เกษตรกรที่อำเภอเวียงสานะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเอกชนอันนี้เป็นปุ๋ยก็เป็นของน้องดินปลูกน้องนับตังนะครับ ในตรงนี้นะครับมีเบอร์โทรมีอะไรนะครับ ก็สามารถหาได้ใน ในจังหวัดน่านเรานะครับในอนาคตทางการตลาดเราจะ ทำเป็นออนไลน์นะครับออนไลน์ขายในเพจเปิดเพจขายนะครับก็คือเราจะส่งเป็น ในในออนไลน์อีกช่องทางหนึ่งทั้งเห็ดทั้งอันนี้นะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ ของปุ๋ยเรานะครับของดินปลูกเรานะครับ
อ๋อนี่คือจากดินที่
อันนี้อันนี้ถั่วลายเสือนะครับถั่วลายเสือที่กำลังดังอยู่นะครับอันนี้ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ ดินปลูกเราแล้วก็เศษวัสดุของเราที่เรา ปรุงแต่งหมักมานะครับในตรงนี้นะครับ
แสดงว่าไอ้โครงการที่ทำอยู่เนี่ยมันช่วยเกษตรกรในเรื่องที่ว่ามีรายได้เสริมด้วย
ครับผม ที่เรารวมตัวกันทำนี้คือหนึ่งเราลดเรื่องการเผาเปลือกข้าวโพดซังข้าวโพดอันดับแรกสองเรา ผลิตปุ๊บเราก็ ให้เกษตรกรกลับไปใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา โดยลดต้นทุนการผลิตลดการซื้อปุ๋ยเคมีลงนะครับแล้วก็เราไปใช้ปุ๋ยและอีกช่องทางหนึ่งเราก็มาเสริมรายได้เสริมให้กับเกษตรกรนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับทั้ง ผลิตภัณฑ์เห็ดนะครับผลิตภัณฑ์ดินปลูกนะครับนะครับ ประมาณนี้ครับผม
เมื่อกี้บอกช่องทางติดต่อไปแล้วใช่ไหม
ช่องทางติดต่อก็สามารถติดต่อได้นะครับที่กลุ่มเกษตรกรอำเภอเวียงสาเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เก้า สาม สี่ สาม สิริเชษฐ์ครับผม